สวัสดีครับวันนี้มีรถอะไรมาจอดเต็มหน้าหมู่บ้านเราเลย
วันนี้นะครับ เรากลับบ้านนะเรามีรถอะไรมาจอดเต็มหน้าหมู่บ้านเราเลยนะรถก่อสร้างแบบเขาเลิกงานแล้วเขามาจอดอยู่หน้าหมู่บ้านเรานะไม่ต้องไปดูตามถนนเลยนะครับนี่เริ่มจากคันแรกเดี๋ยวให้น้องภูมิพาดูทีละคันนะ คันแรกเป็นรถอะไรครับ
รถบด
นี่คันนี้เป็นรถบดถนนนะครับ นี่นะครับเรามาดูรถบดกันก่อนดูสิล้อใหญ่กว่าน้องภูมิอีกอะ
แต่นี่มันคนละคันกันเนี่ย
เอาคนละคันเหรอ
คนละคัน
เฮ้ยแต่ดูดิเด็กๆเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับดูนะถ้าโดนเหล็กล้อบดตัวนี้ทับนะแบนแน่นอนนะครับอันตรายมากนะครับ คันต่อไป
รถคันต่อไป รถคันโปรดของภูมิเลย
รถคันต่อไปเป็นรถคันโปรดของภูมิรถแมคโครนี่นะฮะคันนี้น้องภูมิชอบแล้วก็มีของเล่นรถแมคโครเยอะเลยเนาะ นี่นะฮะรถแมคโครล้อจะไม่เหมือนกันนะแต่เป็นเหล็กเหมือนกันแต่ล้อจะเป็นแบบเขาเรียกว่าตีนตะขาบ เอาละครับตอนนี้ข้ามมาดูฝั่งนี้บ้างจากรถแมคโครทางนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถบดแต่มันคันเล็กกว่านะน้องภูมิเนาะ
มีสองล้ออ่ะ
อันนี้มันจะเป็นล้อแบบบดล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยนะครับ นี่คันนู้นบดล้อเดียวนะตรงนู้นน่ะเฮ้ยคันต่อไปเป็นรถบดแบบ4ล้อ นี่เลยอันนี้ก็เป็นรถบดแบบ3อย่างนะที่เราได้ดูนะครับ นู่นแบบล้อใหญ่ แบบ4ล้อ เราไปดูคันต่อไปครับคันต่อไปเป็นรถอะไรครับโอ้ย มันยิ่งใหญ่อ่ะ อ๋อคันนี้เป็นรถที่ลาดยางมะตอยคันนี้เพราะว่ามีคราบยางมะตอยอยู่นี่ ล้อมันจะเหมือนรถแมคโครนะน้องภูมิอันนี้รถบดแบบ4ล้ออีกนะครับอันนี้เขาน่าจะบดยางมะตอยหรือเปล่านี่ไอ้ขามันมีรอยยางมะตอยติดอ่ะอาจจะบดยางมะตอยนะพื้นยางมะตอยก็คือพื้นดำๆแบบที่เสียแบบนี้นะฮะคันนี้เป็นรถน้ำไงนี่เวลาทำถนนต้องมีรถน้ำเพราะต้องคอยฉีดดับฝุ่นต่อไปคันนี้ก็น่าจะเป็นรถยางมะตอยเหมือนกันนะ
เนี่ยยางมะตอยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่นะ เด็กๆอย่าเข้าใกล้ครับ ตอนนี้จอดอยู่ก็ไม่เข้าใกล้ไม่ได้น้องภูมิ เพราะว่ายางมะตอยติดตัวเราได้นี่ไงตรงนี้เขาจะใส่ยางมะตอยเข้าไปโอ้โหดูดิ โหเหมือนรถหุ่นยนต์เลยอะ เราไปดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปน้องภูมิน่าจะรู้จักดีครับคันนี้ก็จะเป็นรถดำนะครับเอาไว้ขนดินถมดินนั่นเองอ๋อรถดำจะมีข้างหลังด้วยคันนี้เหมือนรถปัดฝุ่นรถไม้กวาดอะซึ่งรถดำเนี่ยจะลากรถคันนี้เพื่อปัดถนนปัดขี้ดินปัดอะไรออกครับเอาละครับนี่ดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องภูมิกันสักนิดนึงว่าชอบรถคันไหนที่สุดในจำนวนรถก่อสร้างที่ดูมาคันไหนครับ
รถแบ็คโฮ
น้องภูมิชอบรถแมคโครที่สุดนะครับไม่ต้องไปดูไกลเลยนะมาดูถึงหน้าบ้านแล้วพาเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ
บ๊ายบายก็แพ้คุณนะจ๊ะเจอใหม่บ๊ายบาย
ครับ